โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาสอน bot ตัวหนึ่งฮะคือ bot ตัวนี้เลยนี่ YAGPDB ฮะตัวนี้ฮะมีหน้าที่อะไรฮะสามารถแบบว่ากดรับพวกยศต่างๆนะฮะเนี่ยสมมุติเลือกเพศของท่านนะฮะคือเนี่ยผมยังไม่มีอะไรฮะเนี่ยผมยังไม่มียศยศนะฮะก็คือกดปุ๊บฮะยศก็จะขึ้นมาแล้วเลือกสีได้ด้วยสามารถแบบว่าสร้างแบบว่ามาเปลี่ยนชื่อสีอย่างนี้อ่าสีเหลืองนี่ฮะสีแดงอะไรประมาณนี้นะฮะนี่ส่วนนี้คือ Discord ผมเองนะฮะสามารถเข้ามาสิงได้นะฮะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะนี่ครับทำไงฮะก็มาดูกันนะฮะอย่างแรกฮะเดี๋ยวเชิญ bot ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเหมือนกันนะครับกดที่อ่าพอเข้าหน้าเว็บแล้วกดมาที่ Control Panel นะฮะนี่แล้วก็ล็อกอินนะฮะล็อกอิน Discord ของเรานะฮะนี่นะฮะให้ล็อกอินส่วนผมล็อกอินไปแล้วนี่ก็เลือกเลือกนี่นะฮะเลือกห้องของเรานี่สุผมจะเลือกห้องของผมนะแล้วให้มาดูตรงนี้นะฮะ to เนี่ยฮะแล้วกดที่ role command นะฮะนี่นี่เลย role command นะฮะเนี่ยอันเนี้ยคือสร้างอ่าเดี๋ยวผมจะสร้างแบบว่าเลือกเพศแล้วกันแบบเมื่อกี้เลยอ่าตั้งชื่อว่าอะไรดีอ่านี่ฮะเอาตัว P ไปตัว P นี่ standard ฮะ standard ผมยังไม่แน่ใจ single คือแบบว่าเลือกได้เลือกได้แค่ครั้งเดียวนะฮะ multiple อันนี้น่าเลือกไม่แน่ใจเหมือนกันอ่าน่าจะเลือกได้หลายอันนะฮะอ่าผมจะเอาซิงเกิลคือเลือกได้อย่างเดียวฮะส่วนอันนี้แบบว่าคืออันนี้ก็สมมุติถ้าสมมุติอ่ามียศยืนยันตัวฮะยืนยันตัวปุ๊บยศยืนยันตัวจะสามารถเลือกเพศได้นะฮะเลือกเพศได้แต่ถ้าไม่มียศยืนยันตัวก็จะไม่สามารถเลือกเพศได้นะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะแบบไม่ใส่อะไรเลยเลือกได้ครั้งเดียวนะฮะแล้วก็กด create ครับ create new group เนี่ยก็จะขึ้นมาแล้วคีย์มาแล้วนะครับส่วนอันนี้ตั้งเป็น man man นะฮะแล้วก็เลือกยศของเรานะฮะยศของเราอ่าผมสร้างยศไว้แล้วเนี่ยนะฮะ man หนึ่งนี่นี่ฮะปุ๊บแล้วกด create ก็จะขึ้นมาแล้วนะฮะนี่ขึ้นมาแล้วก็เซฟไปเลยแล้วมาดูที่ Discord เรานะฮะขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะกลับก่อน นี่ฮะ นี่ฮะ แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ พิมพ์ตามนี้เลย role menu create c r e แล้วก็ไปดู อ่ะ create แล้วไงต่อครับ ดูตรงที่เราสร้างไว้เมื่อกี้คือตัว P นะฮะ ตัว P ตัว P ครับ P ปุ๊บ แล้วก็ไปคัดลอก ไอ ดี มานะฮะ เนี่ยคัดลอก ไอ ดี ตรงนี้นะฮะ นี่ก่อน นี่ฮะ แล้วก็สร้างเลยฮะ นี่นะครับนะให้เลือก อิโมจิ แล้วก็เพิ่ม react นี่ อ่ะ เนี่ยสีแดง นี่ฮะก็จะขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวไปเอาเพศอันนี้ออก นี่ฮะ ตรงนี้ก็สามารถลบได้เลยนะฮะ ลบได้เลย เนี่ยผมยังไม่มียศนะ กดคลิกปุ๊บ นี่ ยศเราจะขึ้นมาแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครสงสัยหรืออะไรนะฮะ สามารถเข้า Discord ลิงก์นี้ได้นะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง กดมาเข้าตรงนี้นะฮะ นี่ นี่นะฮะ แล้วกดที่ อิโมจิ เลยนะฮะ อิโมจิ โอเคฮะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
We can do whatever.